สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
สายหน่อยวันนี้เออไปธุระมาก็เลย ทำคลิปสายหน่อย แต่วันนี้ มีเด็ดๆเกี่ยวกับบำบำรุงกำลัง
ครับ
เออสำหรับท่านชายหรือว่าผู้สูงอายุ ฟังแต่ชื่อเขาก็เด็ดนะครับ อ่าชื่ออะไรครับคุณโจทย์
ผู้เฒ่าปล้ำช้างครับ
นี่คือตัวนี้มันได้ทั้งดองแล้วก็ต้มใช่ไหม
ดองแล้วก็ต้มนะครับแต่ว่ามันก็จะมีสองสายพันธุ์นะ สายพันธุ์ที่ปักใต้จริงๆแล้วก็จะเป็นใบที่ใหญ่นะครับ
อืม อ่าตัวใบใหญ่เนาะ
แล้วก็ดอกดอกก็สวยนะคนสัญจร
อืม
ดอกจะออกแบบ อ่าแต่ว่าโจเคยทำคลิปอ่าพันธุ์ที่อ่าอยู่ทางนะครับ ทางภาคอีสานนี่ก็ทำแต่นี้
เออ อันนี้พันธุ์
ได้พันธุ์มาจากปากใต้
ทางภาคใต้เขานะครับ
ปากใต้นะครับผู้เฒ่าปล้ำช้างนะครับผม
ทาง
ดอกนี้เขาจะเป็นดอกอ่าสีดำๆนะครับ
ทางกระบี่ก็จะใบใหญ่
ครับผม หน้ากระบี่ใบใหญ่
คือใบของทางภาคใต้
คนสัญจรเอาพันธุ์ที่อยู่ทางนู้นมาส่วนเรื่องเรื่องสรรพคุณเราค่อยพูด
เอาเอา
เราวันนี้เราถอนรากถอนโคนเลย
ทาง ทางภาคอีสาน
ทางภาคอีสานนี่ก็จะเป็นพันธุ์ต้นเล็ก
<laughs> ได้ ต้นเล็ก
นะครับผู้เฒ่าปล้ำช้างเนี่ย
ใบ ครับผม
เอาคนถือฝั่งนู้นมั้ง มันปล้ำจริงๆนะมั้งเนี่ย
โอ้โห มันกอดรัดกันเลย
อืม
<laughs> นี่ครับ ราก
อันนี้ก็คือเราก็ได้ขุดนะท่านผู้ชม
อืม
นะครับหมายท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่ารากเขาเป็นอย่างไร นะครับ รากเขาก็จะออกไปทั่วทุก เขาเรียกว่าออกกลางออกเลยท่านผู้ชม
กระจายออกนะครับ
กระจายออกไปทุกทุกทิศว่างั้นเถอะนะครับ
อืม คือ
เขาจะใช้ส่วนไหนในการ
อ่าเออเออเออ
ในการที่เราจะไปใช้เนาะแต่ว่าเราก็จะมาคุยกันว่านะครับใช้ส่วนที่เป็นนะครับเง่าหรือราก
อืม รากของเขา
ในการดองหรือต้มก็ได้
นะ อืมครับ
นะครับ วันนี้คนสัญจรเราก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของผู้เฒ่าปล้ำช้างกันสักนิดหนึ่ง
แล้ว เออพูดสรรพคุณหน่อย
นะครับว่า อ่าเป็นอย่างไรนะครับ
ว่าเป็นไง
วันนี้โจก็จะลงรายละเอียดนะครับว่า
ครับ
อ่าบอกวิธีการนะครับถึงจะไม่เอาไปต้มให้ดูดองให้ดูเราก็จะมาบอกวิธีการทำ
อืม ผมชอบแต่ว่ามันช่วยให้ใหญ่นี่แหละ
อ๋อ
<laughs>
โอเคนะครับผมก็จะมาพูดกันนะครับว่าระหว่างพันธุ์ปักใต้กับพันธุ์ภาคอีสานเนี่ย
เออ ครับ
เนาะคนสัญจรเนาะ
อืม
เราก็จะมาพูดกันถึงสรรพคุณของผู้เฒ่าปล้ำช้างกันนะท่านผู้ชม
ครับ
ทำไมเขาถึงใส่ชื่อว่าผู้เฒ่าปล้ำช้าง
เออนี่แหละอยากรู้อ่ะทำไมใช่
อยากรู้ใช่ไหม ผมตอบให้ก็ได้ เป็นสมุนไพรด้านการบำรุงกำลัง
อืม
ขนาดผู้เฒ่าเนี่ยคนที่มีผู้สูงวัยเนี่ย
ครับ
อพอได้ดื่มได้ต้มกินนะครับแม้แต่ดองนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีพละกำลังที่ มากมาย
เหรอ
ฟิตเปลี้ย
คือแบบ ง่ายๆว่า
ก็เหมือนก็เหมือนคุณเคยเห็นได้ยินข่าวไหมที่บอกว่าอ่าเท่าแปดสิบเจ็ดอ่าต้องไปแจ้งความ
อืม อืม
ไม่ใช่ผู้เฒ่าไปแจ้งความนะเมียเด็กไปแจ้งความว่าอ่าไม่หยุดไม่หย่อนไม่ไหวแบบว่าใช้อวัยวะแบบบ่อยมากแล้วก็
อ๋อ ไม่ไหว อืม
อ่าคือมันระบมไปหมดคนสัญจร
ไปแจ้งความบอกเลิก
ไปแจ้งความบอกเลิกว่าทนไม่ไหวแล้วไอ้ผู้เฒ่าคนเนี้ย
<laughs> ครับ อืม
ผู้เฒ่าปล้ำช้างท่านผู้ชม
ครับ
เราก็จะมาบอกทางด้านสรรพคุณกันอ่ะ
อืม
สรรพคุณกันเลยดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าเรารู้ที่ไปที่มาแล้วว่าผู้เฒ่าปล้ำช้าง
อืมอ่าอ่า
ทำไมถึงชื่ออย่างนั้น
ครับ
นะครับทีนี้เรามาพูดกันก่อนว่าเป็นสมุนไพร ที่มีสรรพคุณก็คือบำรุงกำลังบำรุง
อ่า
ร่างกายของท่านชายฟิตบึงปังเปลี้ยเปลี้ยนะครับ
แก้ปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้นะครับ
แก้ปวดเมื่อยเหนื่อยล้าทำงานตรากตำอ่าทั้งวี่ทั้งวันนะครับก็ปวดเมื่อยแต่ส่วนเรื่องดองเราค่อยมาพูดกัน
ปวดหลัง ใช่ ใช่ครับผม อืม อืม
นะครับทีนี้แก้ปวดเมื่อยคนสัญจรเรามาพูดถึงทางด้านสรรพคุณของผู้ชายดีกว่า
ครับ ครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะที่เราคุยกันนะนะ
อ่า
คุณรู้ไหมว่า เพิ่มความแข็งแรงของ น้องชายเรา
หรือว่ากระดอของเรานี่แหละ
อ่าฮะยังไงถ้าอ่าเราสองคนได้พูดอ่าเกี่ยวกับ
<laughs>
อ่าบอกตรงๆนะครับกระดอก็คือกระดอนะครับ
ครับผมถ้าพูดตรงๆชื่ออะไรก็อย่าถือสากัน
อ่าไอ้เจียวอ่าไอ้เจียว
เพราะเป็นการเรียกชื่อแต่ละภาคนะครับอืม
ครับผม นะครับอ่าคืออย่างนี้ท่านผู้ชมเราก็ขออภัยกันแล้วนะครับในการการใช้ภาษา
ครับ ครับผม
นะครับ แต่ที่ดีๆนะครับก็คือเพิ่มขนาดของน้องชายนี่แหละ
อืม โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ
เราจะกินสักเท่าไหร่มันถึงจะเพิ่มได้
เออนี่แหละ
มีหลายคนถามว่าว่าคุณโจคุณผมกินหมดป่าแล้วก็ไม่เห็นขึ้นแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ครับ
นะครับก็คือนะครับเราก็จะมาพูดกันก่อนว่า วิธีการนำไปใช้ดีกว่านะคนสัญจรเนาะ
อืม ครับผม เออวิธี
และและและอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขนาดเพิ่มความแข็งแรงของน้องชายเนี่ย
มันเพิ่มยังไง
ยังไม่พอเออ
เออ
และที่สำคัญแก้ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อย
อืม
ปวดตามเนื้อตามตัว
การเพิ่มขนาดของสมุนไพรนี่มันเป็นอะไรที่แบบ เขาไปช่วยขยายหลอดเส้นเลือดฝอย
ครับ
เวลาแข็งตัวเลือดไปคลั่งมากๆมันก็ใหญ่ขึ้น
ครับแค่นั้นเอง
เออก็ นี่คือการขยายตัวของสมุนไพรนะครับ
คนชนสัญจรบางคนเข้าใจว่าพอกินเข้าไปแล้วน้องชายก็จะใหญ่อวบตลอดเวลา
อืม มันจะใหญ่ขึ้นหมดเลย มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว มันจะขยายใหญ่ตอนที่เรามีอารมณ์มากๆแล้วมันจะใหญ่หลายเท่ามากกว่าผิดปกติ
มีอารมณ์ ใช่มันจะ
เขาเรียกว่าใหญ่ตามสภาพอารมณ์และในการใช้สมุนไพรนะครับ
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
แต่ส่วนที่จะให้มันฟูฟ่องหรืออะไรเนี่ยแบบตลอดเวลา
ใหญ่ถาวรนี่ยากนะครับ
คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
<laughs> เพราะว่าทุกส่วนของร่างกายของมนุษย์เราเนี่ย
คนสัญจรตอนที่มีอารมณ์ตอน make love เนี่ยนะ
อืม
มีอารมณ์ตอน make love แล้วมันใหญ่มันยาวแล้วมันแข็งแรงด้วยเนี่ย
ใช่มันแข็งเต็มที่อ่ะ
มันมันคือมัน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 ผิดกับธรรมดาที่เราไม่ได้กินเข้าไป
ผิด ผิดมากครับเพราะว่า
แล้วทำให้หาฤหันแบบโอ้โหแบบ
อืม
สวรรค์ชั้นเจ็ดท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนั้น
อันนี้มาพูดในการฟังว่า
เออ
การขยายใหญ่ของสมุนไพรเป็นยังไงนะครับ
บางคนเข้าใจว่าเอ๊ะพี่โจ
อืม
ผมก็ใหญ่ตอนที่เอ่อเวลาผมมีมีอะไรกับแฟน
จ้า
นะครับมีอะไรกับเมีย
ครับ
แต่พอมาผมใส่กางเกงกางกุ้งเกงเสร็จแล้ว
อืม
ทำไมมันเล็กเหมือนเดิม
อ่านั่นไง เพราะว่า
อ่ะ ทีนี้ เรามาบอกกันว่า
อืม
ทำไมถึงบอกว่าเล็กเหมือนเดิมกล้ามเนื้อส่วนนั้นอ่ะมันหดมันมันยืดมันเป็นเรื่องของปกติท่านผู้ชม
ใช่ เรื่องปกติครับ
จะให้มันใหญ่แบบว่าดุ้นใหญ่เท่าแขนเนี่ยตลอดไปเนี่ยคงไม่ได้นะครับคงต้องไปถามช้างแล้วเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้ชื่อเรียกว่าผู้เฒ่าปล้ำช้าง
ตลอดไปมันก็ไม่ได้ ครับ ปล้ำช้างหรือว่าบางคนก็เรียกผู้เฒ่าอุ้มช้าง
อ่านะครับ อ่านั่นแหละ
คิดดูว่าพละกำลังมันจะมาขนาดไหนอ่ะ
แต่พวกตระกูลเนี้ยเป็นตระกูลที่แบบพวกปาล์มเนาะ
อืม
พวกปาล์มพวกนั้นแต่ว่าใบใบลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนต้นตาลเหมือนพวกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ใบใบเดี่ยวใบเล็ก
เออ ครับแต่ว่ารากเขาจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม รากเขาจะเป็นแขนงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม
เราแช่น้ำนะคนสัญจรนี่เราไปปลูกลงดินมันก็จะขึ้นเลยนะ เนี่ยเห็นไหม้
โอ
เออเนี่ยมันไม่เน่านะ
เอาสัก
อันนี้เราแช่น้ำนะครับ
เอาสักขนาดนี้มาดองเหล้าเนาะเป๊ก
เออแต่แต่ว่าเราก็คงจะปลูกกับเพื่อนเพราะว่าของเรามีไม่กี่ต้นเองอย่าอย่าเลยครับอย่าดองเลยนะครับเพราะว่าคุณคุณก็มีปลาไหลเผือกอยู่แล้ว
เป๊กเช้าเย็น อืม คือ <laughs> อ่าครับผม
นะครับ คุณก็จะอะไรกับผมมากมาย
นี่เอาวิธีวิธีวิธีการดองล่ะ
คุณจะเอาต้นไม้ผมไปดองเลยเหรอ
ไม่ก็พูดกันพูดให้ เอฟ ซี ฟัง
อ๋อก็เอาส่วนเง่าก็เอามาส่วนลำต้นนิดนึงส่วน
ครับเอาก็ประมาณนี้เนาะ
ส่วนอ่ะ ก็ประมาณใช่ใช่ก็เอาขวดหนึ่งก็สักประมาณ
ประมาณนี้
อืมมันก็มันได้กินน้ำอ่ะเนาะพวกหัวเนี่ยขวดหนึ่งเราก็จะประมาณสองถึงสามเนี่ย
อืม
ก็ประมาณเนี้ยคนสัญจรประมาณนี้
ต่อเหล้าขวดหนึ่ง
เออต่อเหล้าขวดหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าเส้น
ครับ
สิบกว่ารากท่านผู้ชมอ่าถ้ารากสั้นๆนะ
ดองไว้กี่วัน
ก็ดองไว้ประมาณอ่าสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือน
สิบ ประมาณสิบสี่วันหรือ
กับสิบสี่วันนะครับ
ยี่สิบวันก็ว่ากันไปก็ตัวยาจะออกดีมาก
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
การทานล่ะครับ การกินเนี่ย
ทีนี้การทานท่านผู้ชมก็คือสมุนไพรพวกบำรุงกำลังทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ส่วนมากเราก็จะกินเช้านะครับกับเย็นเท่านั้น
ที่
ก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ตอนตอนท้องว่าง
ครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว
ก็
แต่ถ้าเอาไปดองนะคนสัญจร
อืม
ครั้งละประมาณหนึ่งเป๊ก ก่อนอาหารนะครับ
อืมครับเออนี่
ก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็คือกินน้ำตามแล้วก็กินข้าวเลย
ใช่ใช่นี่ครับ
นะครับ เป็นอย่างนั้น
ต้มก็เหมือนกันใช่ไหมต้มนี่ก็
ต้มก็เหมือนกันคนสัญจรต้มก็ใส่ประมาณนี้แหละนะครับสิบกว่าเส้น
อ่าพอประมาณใช่สิบกว่าเส้น
อ่าสิบกว่าเส้น
แล้วก็ต้มน้ำสักลิตรหนึ่งลิตรครึ่ง
สิบกว่ารากนะ อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้แล้วก็ต้มเดือดสัก
ครับ
ห้าถึงสิบนาทีพอ
ใช่ประมาณนั้น
ก็ดื่มก่อนอาหารเหมือนกันเช้าเย็นครับ
ครับอุ้ยตายผมง่วงแล้วนะ
เออ สุดยอดครับ
คุยไปแล้วง่วง
คือผมก็ได้ยินชื่อมานานแล้วก็เฒ่าปล้ำช้างเนี่ย
เท่าปั้มช้างคนสัญจรดูใบนะ
อืม
ใบลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นใบเหมือนกับใบใบตาลนะท่านผู้ชมใบตาล
อืมแต่ใบเดียว
อ่าแต่มันเป็นใบเดี่ยวอ่านะครับ
ใบเล็กแค่นั้นเองครับ เล่าสู่กันฟังนะครับสุดยอดบำรุงเลยแหละ
อันนี้ อันนี้เราก็ เราไปเห็นที่ไหนบ้างนะเราก็เห็นที่อุบลนะครับแล้วก็ตามหุบเขาต่างๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ที่มีความชื้นนะครับ
อืม
ถามว่าทางแถวแถวเพชรบูรณ์มีไหมก็มีนะ
มีมีมี
คนสัญจร
มีครับ
เพราะมันเป็นไม้ที่อยู่ในป่านะครับ
อืมนี่
ผู้เฒ่าปล้ำช้างท่านผู้ชม
<laughs>
อ่า
เด็ดเด็ด จำแจมครับเอามาบอกเล่ากัน
เรามาสรุปกันดีไหม
อ่าเราสรุปเลยครับ
นะมาสรุปกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
ทีนี้ท่านผู้ชมเราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับสมุนไพรที่เราได้บอกกันนะครับ
ครับ
อ่าผู้เฒ่าปล้ำช้างเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนะครับก็คือว่าอ่าในการดองและในการเอาไปต้มนะครับ
ต้ม
ในการดองเราก็จะใช้ประมาณสักเง่าหนึ่งก็ประมาณรากก็จะมีรากประมาณสักสิบเส้นเนี่ยสิบรากเนี่ย
อ่านี่ครับ
เราก็ดองเหล้าก็ประมาณหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งเง่าเนี่ยเนาะหนึ่งเง่า
เอาสักสามต้นก็ได้
อืม
นี่นะ
ครับ
นี่เพิ่ง เง่าหนึ่งก็ประมาณนี้
เออนั่นแหละ
ต้นหนึ่งประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปปลูกแล้ววันนี้
ครับผม
นะครับ ทีนี้คนสัญจรเอ่อ วิธีการดองนะครับก็ดองก็ดองเสร็จเหล้าประมาณหนึ่งขวดเหล้าสี่สิบก็ได้นะครับ
ครับครับครับ
หลังจากนั้นเราก็จะดองไว้ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับเราจะกินครั้งละประมาณหนึ่งเป๊กเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะครับผู้เฒ่าปล้ำช้างเนี่ยนะครับก่อนอาหาร
อืม ครับ อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ครับ
แต่ถ้าเราต้มนะครับเราก็ น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับถึงสองลิตรนะครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ่าประมาณหนึ่งเง่านี่แหละ
ครับผมสุดยอดครับ
หลังจากนั้นเราก็กินเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วนะครับ
เย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็สังเกต
ก่อน ก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
สังเกตตัวเองด้วยปึ้งปังเลยล่ะ
สังเกตตัวเองนะครับว่าเราจะต้องกินนานสักเท่าไหร่สมุนไพรท่านผู้ชมวิธีการกินเนี่ยเราจะกินประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
เออ อืม
เราก็หยุดสัก สองสาม วันก็ได้นะครับสำหรับสมุนไพรชนิดนี้ถ้าใช้เดี่ยวๆนะครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าจะได้ให้ไตเขาพัก
ใช่เพราะหลังจากนั้นเราก็หยุดหยุดประมาณสักสาม สามถึงสี่วันน่ะหลังจากนั้นเราค่อยมาต้มกินใหม่นะครับ
อืมอืม ใช่ครับผม
อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำเป็นชาชงดื่มได้ด้วยท่านผู้ชม
สุดยอด อืมอืม
อ่าสมุนไพรผู้เฒ่าปล้ำช้างนะครับ
ครับ
แต่เราจะมาคึกคักตอนนี้แหละ
อืม
ตอนดึก
เออ
ตอนดึกไงวัยดึกไงเขาเรียกว่าวัยดึก
ตอนกลางคืนนี่แหละอย่าสะกิดแล้วกัน
ครับอย่าส
อืม
อ่าพอสะกิดปุ๊บก็ได้เรื่องปั๊บเลยครับ
ครับผม
อ่า
อืม
ผู้เฒ่าปล้ำช้างนะครับสำหรับสมุนไพรวันนี้
สุดยอด
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงทำให้เลือดลมไหลเวียนดี
อ่า ครับ อืม
แก้อาการปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยและเพิ่มขนาดของ
ครับ น้องชายนะครับผม
เพิ่มความแข็งแรงของน้องชายของเราท่านผู้ชมคือหรือที่เรียกว่ากระดอนี่แหละนะครับ
ครับ <laughs> ใช่ครับสุดยอด
ก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม
จะพูดจาอะไรคำอะไรก็
อ่าที่ตรงๆเกินไปผมก็จะพูดคำว่าขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม ครับครับครับ
เดี๋ยวบางคนก็โลกสวยที่รับไม่ได้ ว่าไอ้สองช่องนี้ช่องลามก
<laughs> เอาดีครับฮะ
นะครับ
<laughs> เอา
เอาละนะครับสำหรับผู้เฒ่าปล้ำช้างกับสรรพคุณนะครับแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อย
จ้า ครับ
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวยังไม่พอท่านผู้ชม
อืม
เป็นสมุนเป็นสมุนไพรที่ทำให้น้องชายหรือกระดอเราแข็งแรงและก็เพิ่มขนาด
ใหญ่ ครับ
เป็นงานการวิจัย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะครับผมไม่ใช่เรื่องเล่าหรือเล่าอ้างอันใด
ก็มีผัก
รายใช้สมุนไพร
อืม
ผู้เฒ่าปล้ำช้างนะครับผม
<laughs> แจมแจมครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ